ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับในคลิปนี้ผมได้นำแนวคำพิพากษาศาลปกครองมาพูดคุยกันนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับข้าราชการเนี่ยขอเข้าโครงการเกษียณอายุราชการก่อนกำหนดแต่ว่านายกเทศมนตรีไม่ยินยอมตรงนี้สามารถกระทำได้หรือไม่ โดยในประเด็นนี้นะครับศาลปกครองได้ มีคำวินิจฉัยนะครับเป็น คำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่อ เจ็ดแปดสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ โดยผู้ฟ้องคดีเนี่ยได้ยื่นฟ้องนายกเทศมนตรีเป็นผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งและ เทศบาลนครเป็นผู้ถูกฟ้องคดีที่สองนะครับ โดยเทศบาลนครแห่งหนึ่งนะครับได้จัดโครงการเกษียณอายุก่อนกำหนดผู้ฟ้องคดีจึงได้ยื่นหนังสือยื่นแบบหนังสือขอลาออกจากราชการตามโครงการดังกล่าวต่อนายกเทศมนตรีแต่ปรากฏว่ามีพนักงานเทศบาลเนี่ยเข้าร่วมโครงการเนี่ยเกินจำนวนที่กำหนดไว้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนายกเทศมนตรีจึงแต่งตั้งคณะกรรมการพิจารณาผู้เข้าร่วมโครงการเพื่อให้ได้จำนวนตามที่กำหนดแต่ผลเนี่ยปรากฏว่าผู้ฟ้องคดีไม่ได้รับการคัดเลือกนะครับนายกเทศมนตรีจึงได้เสนอรายงานหนังสือขอลาออกจากราชการตามโครงการดังกล่าวถึงผู้ว่าราชการจังหวัดโดยไม่มีหนังสือลาออกของผู้ฟ้องคดีนะครับ ผู้ฟ้องคดีเนี่ยเห็นว่าการที่นายกเทศมนตรีไม่ยินยอมให้ผู้ฟ้องคดีเข้าร่วมโครงการและไม่ส่งเรื่องของผู้ฟ้องคดีให้คณะกรรมการพนักงานเทศบาลจังหวัด พิจารณาให้ความเห็นชอบเป็นการละเลยต่อหน้าที่ทำให้ผู้ฟ้องคดีได้รับความเสียหายนะครับจึงได้ฟ้องคดีต่อศาลปกครองขอให้ศาลมีคำพิพากษา มีคำพิพากษาให้นายกเทศมนตรีเนี่ยส่งเรื่องที่ผู้ฟ้องคดีขอเข้าร่วมโครงการเกษียณอายุก่อนกำหนดให้กทจ.พิจารณาอนุญาตและหากไม่สามารถเข้าร่วมโครงการได้ทันก็ให้เทศบาลเนี่ยชดใช้ค่าเสียหายให้กับผู้ฟ้องคดีนะครับ ศาลมีคำวินิจฉัยนะครับว่าการที่คณะกรรมการพิจารณาผู้เข้าร่วมโครงการเกษียณอายุก่อนกำหนดของพนักงานเทศบาลกำหนดหลักเกณฑ์การพิจารณาในเรื่องของสุขภาพระยะเวลาการรับราชการและอายุของผู้เข้าร่วมโครงการเพื่อจัดลำดับว่า ผู้ที่สมัครเข้าร่วมโครงการรายใดควรได้รับความยินยอมจากนายกเทศมนตรีให้ลาออกจากราชการตามโครงการก่อนเพื่อให้ได้ตามจำนวนที่ประกาศคณะกรรมการพนักงานเทศบาลจังหวัดกำหนด ถือไม่ได้ว่าเป็นการกำหนดหลักเกณฑ์นอกเหนือจากที่คณะกรรมการกลางพนักงานเทศบาลกำหนด อีกทั้งหลักเกณฑ์การพิจารณาดังกล่าวเนี่ยเป็นการชี้วัดถึงคุณภาพกำลังคนของผู้สมัครเข้าร่วมโครงการ ซึ่งสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของการดำเนินโครงการ ที่กำหนดให้เทศบาลสามารถปรับปรุงโครงสร้างและอัตรากำลังให้ทันสมัย เหมาะสมกับบทบาทภารกิจ และเป็นไปอย่างคุ้มค่า เต็มศักยภาพได้ประโยชน์สูงสุด หลักเกณฑ์การพิจารณานี้จึงเชื่อถือได้ และไม่ก่อให้เกิดการเลือกปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรม การที่นายกเทศมนตรีไม่เสนอหนังสือขอ ขอลาออกของราชการที่ไม่เข้าหลักเกณฑ์ตามความเห็นชอบของคณะกรรมการพิจารณาผู้เข้าร่วมโครงการ ให้คณะกรรมการพนักงานเทศบาลจังหวัดพิจารณาจึงไม่เป็นการละเลยต่อหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดให้ต้องปฏิบัติ กรณีจึงไม่เป็นการกระทำละเมิดต่อพนักงานเทศบาลดังกล่าวแต่อย่างใดพิพากษายกฟ้องนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยศาลก็มองว่าการปฏิบัติเนี่ยเป็นไปยังเป็นไปถูกต้องตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดแล้วนะครับ ไม่ถือว่าเป็นการกระทำละเมิดต่อพนักงานเทศบาลนะครับ ตรงนี้ก็พิพากษายกฟ้องนะครับ